โอ้ยยกไกลด้วย โอ้โคตรไกล ไกลเกิน สวัสดีครับ
ไกลเกิน
คันคลองไฮสปีดวันอังคารที่ 8 กรกฎาคมครับ วันนี้มาดูคันคลองขากลับกันนะครับ โอ้เปิดมาก็ใส่กันเลยนะครับ มีต่างชาติอยู่ 3 คนนะครับ วันนี้ครับ โอ้วันนี้เกมแรงนะครับ โอ้เมื่อกี้เด็กมาบ่นนะครับ อยู่ๆก็เปิด 54 โอ้แรงจริงนะครับวันนี้ครับ ต่างชาติ 3 คนครับ แล้วก็มีพี่เซฟด้วยนะครับ พี่พอสครับวันนี้โอ้โหวันนี้มาครบเซต ลุงปองครับ โอ้ดูใส่ไม่ยั้งเลยนะครับ เกมหลุดแล้วครับ โอ้แรงจริงครับวันนี้ ดูด้านหลัง โอ้ โหนะครับมีแปมยังหลุดนะครับ โอ้ยไป1 2 3 4เหลืออยู่ 5 คนครับ โอ้ย นี่ปตทน้ำแพร่นะครับ เหลืออยู่ 5ครับ เอาละพอดขึ้นล่างนะครับ โอ้แรงจริงนะครับดู แสดงครับต่างชาตินะครับ เสื้อขาวกับเสื้อขาวนะครับ โอ้โหผัดกันนำผัดกันล่าครับ เอาต่างชาติหลุดไป 2ครับ เหลืออยู่ 1ครับ นี่สลับด้วยพี่ปองลากนะครับ
Wow.
ติดลงมาหลังครับ เหลืออีก 4 คนนะครับ โอ้พอขึ้นครับ เอาดูใครจะทนไม่ไหวนี่ยังไม่ถึงกาแฟทาวเวอร์เลยนะครับ เอาลุงปองลุงปอง ลุงปองว่าไง ปองว่าไงลุงปองอย่าแผ่ว มา เอาไงครับลุงปองครับลุงปองอยู่หลังครับจี้มอเตอร์ไซค์ไปอยู่ครับ โอ้โหตอนนี้เหลือ 3นะครับมีพอสครับ มีเซฟครับ เรามีต่างชาติครับ เอายังไม่จบครับอ๋อพอสยิงต่อ โอ้ยลุงปองมาแล้วลุงปองมาหลังแล้วลุงปองมาหลังแล้วปองอยู่นี่แล้วปองอยู่นี่แล้ว เอา พอสลงครับเซฟขึ้นต่อครับ นี่ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดอยู่นี่อยู่นี่คนหนึ่ง นี่ โอ้โห มาแล้วครับลุงปองมาแล้วครับ โอ้โห การนี้ครับพอดไปครับพอด ไปเลยครับ พัชระยอมครับ เอาเหลือ 2ครับ เรียบยอม เอาครับตอนนี้เหลือ 2ครับ แต่นี่ดูเชิงกันอยู่นะครับเหลือโลสุดท้ายครับ อ้าวมองหลังครับมองหลังครับหลังไม่มีหลังหมดแล้ว หลังไม่มีครับหลังหมดแล้วครับหลังหมดแล้วครับไม่ทันแล้วครับ โอ้ยลุงปองยังไม่หมดนะครับลุงปองไล่อยู่นะครับ โอ้แต่ไม่น่าจะทันแล้วครับไม่น่าจะทันครับ เอาละสองคนครับ ดูเชิงกันอยู่นะครับโอ้ย50กว่า50 50มี50อะ
Ready go!
เอาแล้วโอ้โหยกไกลด้วยโอ้โคตรไกลไกลเกิน โอ้ไกลเกิน โอ้ โอ้ย อภิสิทธิ์ว่าไงโอ้ยอภิสิทธิ์ปล่อยครับ โอ้ โอ้โห โอ้โหนี่ยังไม่ถึงนะครับยกกันไกลเกินนะครับ ยอด ไปแล้วครับสวัสดีครับคันคลองไฮสปีดครับเจอกันใหม่วันพฤหัสนะครับ